ฐานติดไว้ที่สายสวรรค์ได้เลยนะเดี๋ยวมารับของดีของที่ระลึก ตอนนี้ของดีมีน้อยนะมีจำนวนจำกัดนะหลวงพ่อมอบให้นะ ประมาณสักสามสิบท่านนะฮะ มาด้านนี้ไฟฟ้าสร้าง เจดีย์หอยนะฮะ
ไม่ว่า อืม
นะควบคู่กันอยู่ในขณะนี้นะ และก็อยากจะได้บำรุงสิ่งประติสังขรณ์ในบวรพุทธศาสนา
โอ้ย ดูมุมเลย
ยังได้พัฒนา
กล้องไป
สิ่งปลูกสร้างภายในวัดเจดีย์หอยให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป มีศรัทธาเชิญนะพี่นะทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็จะได้รับ วัตถุมงคลแวะเวียนกันมาที่กองบุญพระป่าลอยฟ้าสร้างเจดีย์หอย ตรงนี้เป็นกองบุญพระโอกาสนิมิตหมายดีนะเราได้ร่วมบุญใหญ่กำไรชีวิต ถือว่าเป็นบุญใหญ่สูงเด่นบุญที่เห็นแต่ไกล เนี่ยใครมาเขาก็ติดนะใครมาเขาก็ต่อนะแบงค์ต่อแบงค์บุญต่อบุญต่อวาสนาบารมีต่อเงินต่อทอง
จะพร้อมแล้วกล่าวคำถวายจาก
ต่อโชคต่อลาภต่อดอกจะได้รับนะหอยเบี้ยเรียกทรัพย์รุ่นสมปรารถนาเอาไปติดเลยนะฮะที่สายสวรรค์นะฮะ
จะพร้อมแล้วว่าตามนะจ๊ะอิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ
มากันสองคน
เจดีย์หอยนะจากมีศรัทธาก็ขออนุโมทนาบุญนะทุกท่านนะ ให้เป็นใจ เป็นใจที่เป็นความดีใจ และติดของเรานี้ เป็นใจ
มีเผือกไหมมีเผือกไหม
ขอให้เป็นประโยชน์ทุกท่าน ที่สายฟ้าสร้างเจดีย์หอยนะ